วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ตอนเช้า วันหนึ่งของเราเนาะนี่แสงอาทิตย์ เอาแล้วจะเข้าสิบโมงแล้วเนาะ จะเข้าสิบโมงแล้วเดี๋ยวมาให้ดูน้องทรายนะก็จะได้จะโตกับเขาเร็วมากเลย ดูสิ โตมากอะดูดิอ้วนอ้วนผอมเลยอ้วนผอมเลยเดี๋ยวไปดู ให้ดูทางนี้เนาะ นี้เลย เฮ้ทำไมเธอง่วงนอนจีจีเธอง่วงนอนใช่ไหม เออ เป็นเป็นเธอหลับตาปิ๊บปิ๊บเธอหลับตาปิ๊บปิ๊บ นี่เธอทำเสน่ห์ใส่ใครเหรอเฮ้อ เอ๊จะหลับตาปิ๊บปิ๊บแบบไม่ได้เจอหนุ่มๆใช่ไหม ไม่เจอหนุ่มๆนี่จะทำตาอย่างนี้ไม่ได้นะนี่นี่น้ำโบอีบางแสงเด็ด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 สายตามันเป็นอะไรวะน่ะ เออเฮ้ยไม่เอาก็ตีแรงเลย นี่ สายตาบอกปิ๊บปิ๊บสายตาบอกปิ๊บปิ๊บ เลยเลยเลยทำไมง่วงทำไมง่วงเมื่อคืนนี้ไม่หลับไม่นอนนะ นี่เน่กินแล้วกินแล้ว เออ เออเมื่อคืนก็ไม่ได้กินสักอาเลย เมื่อคืนนี้วิ่งทั้งวันนะ ถ่ายใกล้ๆอย่างนี้เนาะ ถ่ายทุกวันนี่สนุกเลย เรื่องถ่ายได้แล้ว เป็นเมื่อก่อนนี่ถ่ายไม่ได้นะบอยเนาะ นี่ นี่ ถ่ายก้นให้นะก้นเนี่ยเมื่อกี้ดื่มนมเสร็จแล้วเนาะลืมถ่ายถ่าย ไม่ใช่ลืมถ่ายถ่ายไม่ทันเนาะ ถ่ายไม่ได้ นี่ ก้นใหญ่เลยนี่ เมื่อวานเล่นโคลนโคลนยังติดอยู่เลยนะนะก็ติดนะนะบอย แม่แม่ก็ติดไม่เยอะแล้ว แล้วเหมยก็ติดไม่เยอะแล้วติดติดตรงนี้นี่เยอะสุดๆเลย เอ้ยยังเอาออกไม่ไปยังเอาออกไม่ได้นะ ยังเอาออกไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ ข้างหลังแค่เดียวข้างหน้าต่อไป นี่ เรียบปะโวย <laughs> ทำแบบง่วงจริงๆเลยเพื่อน เพื่อนเราดูกันนะ ง่วงหรือไม่ง่วงก็ดูสิ เดเดเด นี่มันจะง่วงขนาดนี้มันไม่ได้แล้วนะ นี่ <laughs> ดูดูตามมาเหมือนกับมามองอะแบบ มามามองอะ มองด้วยอะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่ามองด้วยอะไร อืม นี่นี่นี่เหมือนกับมามองเรานะ เลยตามมาเลยตามมาอะจุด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  <laughs> สดใสตาสดรอยยิ้มเสน่หาให้ใครเหรอเธอ เออ เสน่หาให้ใครจริงๆ <laughs> เออ จะพูดแบบ จะพูดแบบจริงๆเลย เฮ้ยแม่เธอมาทำไมเธอมาทำไมไปไปอยู่นี่นี่ เออถ่ายให้น้องสายเธอบ้างโอ้ แม่นี่เธอจะบ้าลูกจริงๆเลยเนาะ อะไรน้องสายของเราเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูทีละคลิปนะแต่ผมก็แบบพูดแบบเท่ๆไปนะเมื่อกี้พูดแบบสไตล์ผม ใช่ไหมน้องสายใช่จริงๆใช่ไหม คุณจีจี้ใช่ไหมเออ นี่อ่าไปละไปละ เออเดี๋ยวถ่ายให้มาแล้วคลิปเนาะเพื่อนๆนี่ตัวโตขึ้นแล้วเนาะ ให้มาแล้วคลิปบายบายไปแล้ว